ดีค่ะ Good morning everyone อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนค่ะ คุณแม่กำลังจะออกไปทำงานวันนี้คุณแม่จะบอกว่าอากาศแบบหนาวมาก เย็นมากนะคะทุกคนสององศาค่ะทุกคนค่ะเนาะสององศา วันนี้คุณแม่มีเรื่องจะมาเล่าสั้นๆเนาะทุกคนนะคะ คุณแม่จะบอกว่าบางทีเนี่ยฝรั่งเนี่ยเวลาที่บางครั้งเนี่ยเขาเหมือนเขาจะถามคำถามเราเนาะแต่เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเนาะทุกคน อย่างเช่นเวลาที่เขาพูดอะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเขาจะมีคำแบบติดปากมาว่า you know you know อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องไปตอบว่า oh I know หรือว่า oh I understand อะไรอย่างงี้เนาะ เนาะนะคะ มันเป็นคำที่เขาพูดแบบติดปาก ถ้าเหมือนแบบคนไทยเราเนี่ย ก็เวลาพูดอะไรไปก็แบบว่า เหมือนประมาณว่า เออ ใช่ไหมเข้าใจป้าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่แบบว่าคนคนที่แบบสนทนาด้วยเนี่ยไม่ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องตอบว่า เออเออเออฉันเข้าใจนะเธออะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องก็ได้เนาะเออ you know นะคะ เนี่ยเนี่ยเหมือนที่คุณแม่พูดเนี่ย ประมาณนี้วันนี้มาสั้นๆนะคะ เดี๋ยวไปทำงานก่อนเดี๋ยวจะสายนะคะ ทุกคนค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ